สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำนะครับ วันนี้วันที่ 3 เดือนมกราคม 2567 วันนี้นักเรียนชั้นป.6 ครับลูกๆป.6 ในชั่วโมงของกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ ได้พากันมาดูแลต้นไม้ของโรงเรียนของเรา ซึ่งต้นที่เห็นอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเราเรียกว่าต้นรวงผึ้งนะครับ ต้นรวงผึ้ง ซึ่งต้นไม้ทั้ง 10 ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่ แขกที่มาร่วมนะครับ ในการ แพทย์อาสาเคลื่อนที่นะครับ ของสมเด็จพระ ศรีนครินทร์นะครับ ได้มาออก เป็นค่ายของแพทย์อาสาเคลื่อนที่ที่โรงเรียนบ้านท่าหลวงนาคำและได้ปลูกต้นไม้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ อันนี้คือต้นรวงผึ้ง ซึ่งในช่วงนี้มันเป็นฤดูหนาวนะครับ อากาศจะเริ่มแล้ง เราก็เลย พากันมาดูแลความสะอาด ดายหญ้าออกเพื่อที่จะทำให้การ เจริญเติบโตของต้นไม้เป็นไปด้วยความสะดวกนะครับ อันนี้คือต้นรวงผึ้ง ป้ายตรงนี้ก็คือป้ายที่เหลือนะครับ เป็นป้ายของแขกที่มาร่วม ยกตัวอย่างเช่น คุณพัชระเตชะตานนท์นะครับ รองกิ่ง กาชาดอำเภอเดชอุดม ท่านนครสิริปัญญานันท์ นายอำเภอเดชอุดมเมื่อ เดือนธันวาคม 2565 นะครับ ดร.ทันตแพทย์หญิงน้ำเพชร ตั้งยิ่งยง รอง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี นายเสรีศรีหลิ่ง รองอัยการจังหวัดนะครับ นี่ก็เพียงส่วนหนึ่งของแขกที่มาร่วมงานในวันนั้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ ดายหญ้า พรวนดินรดน้ำนะครับ แล้วก็มีการใส่ปุ๋ยในลำดับต่อไป ก็นำเสนอบรรยากาศ ของการ ช่วยกันดูแลต้นไม้ของลูกๆป.6 นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพเมื่อ ช่วยกันทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอจบการนำเสนอในคาบกิจกรรมเพื่อสังคมชั้นป.6 วันที่ 3 มกราคม 2567 เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ